สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อสภามาเฮ็ดเมนูกับข้าวค่ะ เป็นเมนูง่ายๆอาหารจานเดียวค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะเฮ็ดแบบรวบรัดแบบเร็วๆเลยนะคะ เป็นเมนูข้าวคลุกกะปิค่ะ อันนี้คือเราทำไข่นะคะ ไข่แผ่นค่ะพี่น้องนะคะทาน้ำมันในกระทะพอติดนะคะ แล้วก็เอาไข่ไปเกลี่ยให้บางๆแบบนี้ด้วยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็เอามาหั่นเป็นฝอยๆนะคะ อย่างอื่นนะคะกับบ่มีหยังมีแตงกวา มีมะม่วงหอมแดงพริกนะคะ แล้วก็กุ้งทอดหมูหวานที่ยังประมาณนี้นะคะ พี่น้องเพราะว่าหมูหวานจะเคยเฮ็ดไปแล้วคลิปนึงนะคะก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งก็สิเฮ็ดให้เบิ่งคักๆก็คือวิธีทำข้าวนะคะเอาข้าวคลุกกับกะปิเฮ็ดจังไดสูตรจังไดของเยานะคะ พี่น้องอันนี้สิได้เฮ็ดให้เบิ่งอยู่นะคะ อันนี้คือไข่นะคะ พี่น้องนะคะ หลังจากเยาเฮ็ดไข่แล้วก็สิเฮ็ดหมูหวานต่อเฮ็ดอิหยังจัดเตรียมเครื่องแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเยาจะพามาเฮ็ดข้าวนะคะ พี่น้องค่อยมาเบิ่งกันตอนพิธีผสมข้าวกันค่ะค่ะพี่น้องหลังจากเยาเฮ็ดไข่แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาม้วนพามาม้วนแล้วก็จะซอยให้ดูค่ะ พี่น้องปกติวิธีขั้นตอนการเตรียมเยาสิบ่ค่อยเฮ็ดให้เบิ่งด้วยค่ะเพราะว่ามันง่ายนะคะ ส่วนอันนี้คือหมูหวานค่ะหมูสามชั้นหมักกับน้ำมันหอยค่ะ ผัดใส่กับหอมแดงกระเทียมนะคะ พี่น้องแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายน้ำปลาซีอิ๊วดำแล้วก็ซีอิ๊วขาว อันนี้สูตรของเรานะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำนี่ค่ะน้ำเคี่ยวห้องสีใสหนืดนะคะ พี่น้องนะคะ ให้เป็นสีใสแล้วก็ข้นหนืดค่ะ อันนั้นคือแบบว่าเคี่ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ วิธีทำเต็มๆยังเคยลงไปแล้วนะคะเราก็เลยจะไม่ได้ทำให้ดูค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาไปหั่นไข่กันค่ะ พี่น้องหลังจากนั้นก็จะพามาทำ หัวใจของเมนูนี้เลยคือข้าวคลุกกะปิพามาเบิ่งว่าสไตล์ของเยาเนาะค่ะใบตองบ่มีสิเฮ็ดจังใดสิเฮ็ดจังใดสิมันหอมมันแซ่บค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะเอาละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเยาพามาซอยหอมแดงก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวจะพามาม้วนไข่นะคะ ม้วนไข่เพื่อที่จะซอยไข่นะคะ ค่ะนี่ค่ะ ข้าวคลุกกะปิค่ะบ่ได้ก็คือหอมแดงค่ะพี่น้อง มันต้องกินกับกินเป็นเครื่องเคียงนะคะ ขออนุญาตวางไปก่อนด้วยจ้าเดี๋ยวจะให้เบิ้ง ส่วนไข่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเฮ็ดไว้นะคะเฮ็ดไว้สองแผ่นนะคะ เราก็จะม้วนเลยค่ะแต่ถ้าจะได้นะเฮาก็เฮ็ดเทเดียวเลยค่ะบ่ต้องเฮ็ดสองแผ่นคือเหย้าค่ะ แต่ของเหย้านี่เพิ่นบ่ชอบนะนะคะเพิ่นชอบบางๆอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตัดครึ่งค่ะ ซอยอย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตรงปลายมันหั่นออกค่ะ แล้วก็เอาข้างนี้ค่ะ ซอยลงไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ จัดเรียงใส่จานให้สวยงามค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะเราจะเน้นไข่นะคะก็จะมีกุ้งแห้งทอดค่ะมีถั่วฝักยาวพริกแล้วก็มะม่วงแค่นั้นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็แตงกวานิดหน่อยแค่นี้แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จนะคะไปค่ะเราไปผสมข้าวคลุกกะปิกันเลยค่ะเอาละค่ะพี่น้องหลังจากเตรียมเครื่องแล้วแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้คือกุ้งแห้งที่เราเอาไปต้มก่อนสิบห้านาทีเพื่อให้มันนุ่มแล้วก็เอามาทอดนะคะให้มันกรอบค่ะที่นี่ค่ะสภาพมาเห็ดค่ะพี่น้อง เราไม่มีใบตองใช่ปะคะไม่มีใบตองให้สห่อกะปิค่ะใส่วิธีนี้เลยค่ะพี่น้องเอามาผัดค่ะนี่ค่ะกะปิหนึ่งช้อนหรือมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เราค่ะมักเข้มหลายก็ใส่หลายได้ค่ะผัดกะปิให้หอมค่ะพี่น้องก่อนจะเอาเขาลงไปคลุกค่ะนะคะ แบบนี้เลยค่ะของย่าใส่ไปอีกนะคะพี่น้องเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเยอะ นี่ค่ะใช้แทนใบตองได้เลยค่ะบางทีอยู่กรุงเทพค่ะพี่น้องเข้าหาใบตองบ่ได้นะคะหรือว่าเราเอากระดาษฟอยล์ก็ได้ค่ะแต่เราหาที่ปิ้งไม่ได้ใช้วิธีนี้หอมเหมือนกันค่ะ นะคะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะบอกทั้งไทยทั้งอีสานสลับกันด้วยค่ะเพราะว่าเพื่อนๆบางคนเพิ่งจะฟังอีสานบ่ออกนะคะ อ่าพอกะปิเราเริ่มหอมค่ะเอาข้าวลงไปคลุกเลยค่ะ นะคะ คลุกเข่าเลยค่ะ นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ใส่ถุงมือก็ได้หรือจะรอให้กะปิเข้าหายห่อนก่อนก็ได้ค่ะ ผสมเข้าให้เข้ากันกับกะปิแล้วก็ใครไม่ชอบน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะก็ได้เพราะกระทะเราจะไม่ติดเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพยายามให้เขาทุกเม็ดของเขานะคะพี่น้องผู้ใดมักเขาแข็งๆกับหุงเป็นเม็ดได้เลยเด้อค่ะแต่ว่าย่าเห็นถึงผู้เฒ่ากินนะคะเราก็เลยจะเอาข้าวนุ่มหน่อยค่ะนี่ค่ะคลุกให้ ตัวข้าวเป็นสีเดียวกับกะปิเลยค่ะ นี่ค่ะมันจะได้ความหอมกว่าการที่เข้าไปปิ้งเลยค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเลยค่ะนี่แหละคือสูตรเด็ดเลยค่ะเวลาเราทำนะคะเราก็ดัดแปลงเอาค่ะแล้วเวลาเขากินนะความหอมของกะปิมันจะขึ้นมาหวนหวนเฮ็ดให้หอมกว่าเขาเอาไปปิ้งใส่ใบตองอีก นี่ค่ะ อย่างเงี้ยแล้วก็เปิดไฟอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะแล้วก็พัดให้เขาหอมๆอีกสักหน่อยนึงแล้วก็ให้มีความหอมของกะปิแล้วก็จัดใส่ชามสวยๆนะคะพี่น้องตกแต่งให้สวยงามค่ะ นะคะนี่จะเฮ็ดให้เบิ่งแบบว่ารวบรัดเลยค่ะพี่น้องนะคะ นะคะเอาละค่ะพี่น้องอย่าผัดให้ฮ้อนแล้วเรียบร้อยแล้วจะสจัดใส่ถาดให้เบิ่งค่ะพี่น้องข้าวคลุกกะปิของเยาจ้าได้ละค่ะพี่น้องเมนูวันนี้ค่ะข้าวคลุกกะปิค่ะพี่น้องทำง่ายๆบ่ยุ่งยากปานใดนะคะแต่ว่าเครื่องเฮาสลายเนี่ยค่ะส่วนผสมหลักๆค่ะก็จะมีไข่ค่ะหั่นฝอยที่เยาเฮ็ดให้เบิ่งพอขาวๆแล้วค่ะบักม่วงค่ะหอมแดงซอยค่ะเอ่อถั่วฝักยาวค่ะพริกขี้หนูค่ะหมูหวานค่ะแล้วก็แตงกวาค่ะและอันนี้คือคือกุ้งแห้งทอดค่ะพี่น้องกุ้งแห้งก่อนทอดสิทอดนะคะแนะนำว่าให้เอาไปต้มในน้ำเดือดๆสักห้าถึงสิบห้านาทีก็ได้ค่ะเพราะว่ากุ้งเฮาสินุ่มนะคะปกติมันจะแข็งค่ะแล้วค่อยเอามาทอดแบบนี้กรอบอร่อยเลยค่ะส่วนปัจจัยสำคัญค่ะของข้าวคลุกกะปิก็คือตัวนี้เลยค่ะพี่น้อง เวลาเฮาสิคลุกนะคะเอากะปิไปผัดกับน้ำมันให้หอมค่ะเอาข้าวลงไปผัดคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะให้เป็นสีกะปิเลยค่ะหรือว่าเฮามีใบตองเอามาเผามาปิ้งกับมาคลุกก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่า ในความคิดของย่าย่าคิดว่ามันจะบ่หอมทอที่ย่าเอาไปผัดใส่กับน้ำมันแล้วก็เอาเขาลงไปคลุกนะคะแบบนี้มันจะหอมกว่าค่ะพี่น้องทำให้กลิ่นกะปิโดนความร้อนมากๆก็จะขึ้นมาหอมหวนค่ะส่วนน้ำมันบ่ต้องใส่หลายดอกนะคะพี่น้องผู้ใดมักเข้มค่ะน้ำปลาพริกอีกสักชามนึงนะคะพี่น้องจักชามนึงนี่เอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะอันนี้จะเทแบบขาวๆเลยค่ะพี่น้องบ่ได้ละเอียดมากมายนะคะเพราะว่า อย่างอื่นมันก็บ่มีหยังส่วนมากก็คือขูดบักม่วงหั่นหอมแดงที่เจ้าเฮ็ดให้เบิ่งพอขาวๆค่ะ หั่นถั่วฝักยาวหั่นแตงกวาอิหยังจังซี่นะคะพี่น้องก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งหลักๆก็คือให้เบิ่งมื้อนี้ให้เบิ่งข้าวเพราะว่างวดที่แล้วนี่ให้เบิ่งหมูหวานนะคะพี่น้องนะคะเอาละค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆด้วยค่ะพี่น้องมาค่ะกินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะข้าวคลุกกะปิง่ายๆแต่อร่อยจ้า